อันนี้ซีหน่อยได้นี่
เออ สี่จุดหนึ่งแซ่บๆทุกคน จัดไปคำโอ
บอกเจ้าไป สองหนึ่งนี่
สวัสดีครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปเขียงเนื้อนะครับเป็นเขียงปิดว่าสามารถเข้าไปถ่ายเลยครับเนื่องจากทางของร้านเพิ่นบอกว่าบ่สะดวกให้ถ่ายครับผมเดี๋ยวจังไรก็สิไปซื้อเนื้อแล้วก็มาซอยจุกันตอนดึกๆครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณตีสองตีสองกว่าแล้วเดี๋ยวมาเจอกันนะครับผมมีเมนูเด็ดๆแน่นอนครับซอยจุหลากหลายแล้วก็มีอ่อมขี้เพี้ยด้วยนะทุกคนเดี๋ยวมาติดตามชมกันครับผมมามาแซ่บๆกันครับไปเดี๋ยวขอย้ายขับรถก่อนครับ นี่ครับเมนูมื้อนี้ครับซอยจุครับผมทุกคนซอยจุรอบดึกประมาณตีเท่าไหร่วะเพื่อนตีสาม
ตีสองตีสามอ่ะ
อีกสิบห้านาทีตีสาม
ไปไปตีสองกลับมาตีสามอ่ะ
เออนี่ครับ ดู หน่อย
What time?
อีกสิบห้านาทีตีสาม ซอยจุทุกคนดึกมากๆแล้วเดี๋ยวมีเมนูเด็ดพร้อม
หมอไหมหมอไหมหมอไหม
อูขี้เพี้ยหลายๆอย่างครับแซ่บๆน้ำกันครับทุกคน
มีขาไล่พอ
แมนนะครับไร เดี๋ยวเดี๋ยวดูดูดูมื่อนี้เพื่อนจานโต๊ะเอิญครับสองทุ่มกว่าแล้วโต๊ะเอิญมาตอนนี้ก็ตีสามครับผมทุกคน เมนูเด็ดเขามีครับ
มือขึ้นมือขึ้นไปสู่ป่าบ่ได้เอื่น
เออ ขี้เพียสดครับใส่ข้าวคั่วจังหน่อย พริกป่นจังหน่อยครับ รับรองเด็ดสุดๆ น้ำปลาครับ ผงชูรสนิดหน่อยเพิ่มความกลมกล่อม
อ๋อโอเค อันนี้ช่วง
คนนิดนึงครับผมนี่แหละ โอ้พี่ไส้ดีเพิ่นนอนอยู่เนี่ยบ่เอิ้นเพิ่นมา เอิ้นบ่ เอิ้นเดี๋ยวเนาะ บ่ดูแหละเอิ้นไปก่อนแหละเพิ่นอยากกินลาบเด้อเนาะ นี่ครับผม เมนูเด็ด โอ้โหทุกคนดูดิเป็นแซ่บ นี่แหละแก้วขี้เพียสดเดี๋ยวมาซอยจูกันครับ นี่แหละยังมีแต่น่าแซ่บด้วยสินี่
ตับ
ซอยหาคนนะ
เออ โหมี คาโบเลยเนาะ
พะหมู
เอ้ยซอย
บ่เดี๋ยว สี่คูณสี่
สีกุญชีเดี๋ยวเพื่อน
สี่
มาลองดิ
อยากสี่คูณสี่
เออจัดสีกุญชีดิ
นี่
อืมเจ๊
เองจัดการเองวะ
เออ
อันนี้สี่หน่อยได้นี่
เออสี่สี่จุดหนึ่งเห็นปะ
สี่จุดหนึ่ง
เออแต่สี่สี่ร้อยนี่คือบอกไงสี่จุดหนึ่งนี่ใหญ่ลงมาอีก
สี่คูณสี่เอาตับเดี๋ยวเดี๋ยวซิมมาได้นี่เอาตอนนี้ก็มัว เราซิมแก้วพอว่าแก้วเสียบว่าซั่น
เดาได้แก้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวสิจะการันตีให้ดอก
โอเค
เพียได้เพียเอาอีกหน่อยนะ ไม่เลย
อืม
เป็นไง
กินแต่ตับซื่อๆก็แซ่บแล้ว
บ่เกี่ยวกับแก้วเนาะ
อันนี้บอกแก้วไป สองหนึ่งนี่มา
เดา
สองหนึ่งเป็นสองสองสองสี่แล้วผู้สอนได้ยิน
เดี๋ยวเดี๋ยวสองสาม
สองสามเป็นหก
สองแปด
สองสี่เป็นแปด
บ่แม่นสองแปดแม่
แปดสองสิบหกกันเนาะ
เออ จะพ่อเลยมันจะเป็นคู่อยู่มึงเนี่ย โอ้เพียหอมหอมเท่ๆเซ็บ
ไปหมอน
แล้วมันก็เตาไฟถ่านเนาะ มันคือเตาแก๊สเด้มันบ่จวดไปไหนแต่ว่านี่เตาควันเนี่ยมันบุบบุบบุบไปเลยเนาะ
อืม
อันนี้ก็สี่คูณสี่จุดหนึ่งนะครับ
เอ้าไอ้มาหมดต้นนี่แม่
แซ่บไหน
เออเดือกเลยหนองไร่น่ะ
ไรพันหมดเลย ได้ไหมเนี่ยเอามาใส่
พอแล้วกินมาหมด
ฮะ
กินมาหมดพอแล้วพอแล้ว
สี่คูณสี่จุดหนึ่ง
ไม่กินเจียวกินหนึ่งตับอยู่นี่
ครับแล้วเนาะนี่มึงดิเหรอ
คืออบมาอบเนี่ยแต่กินมันบ่เผ็ดครับเผ็ดเนี่ยบอก
เคยจานเยอะ
ต้องคนๆเองหน่อย
มาซิมครับผมนี่ ตับสดๆข้าวโอ
เอาเอาเสือไปอีกหนึ่งตัว เสือนี่เสือ
เครื่องบอกแล้วแบบ ตับซื้อหวานจ่อยเนาะ
เนาะอืมหมดหมด
มาซิมนี่ก่อน ไก่ก็กันเนาะเพื่อน
มันสิแกล้งเอาเนาะ บ้าบอกแล้วก็โหยล่างมันเนาะ
ครับ คันเทน่าสามสิบกีบม้วนใช่ไหม
นี่ผักพร้อม
อืม
ผักงามๆซื้อมาจากตลาดไม่ไหม
จัดไป
หลังใช่ไหม
จังวะ
จังปะคันธนาเนี่ยคันธนา
นี่คันเทน่า
กรุบๆเลย
อืมลอง
ตัวไหนมา
อืม
นี่ก็นี่ก็
เสียห้องให้
เสื้อห้องไห้
เรื่องให้
ฮู้บ่เป็นหยังเขายังเอิ้นเสื้อห้องไห้
อยากหูอยู่
ที่เรียกเขาว่ามันยำบ่ขาดแต่ว่ามันบ่ได้กินมันเลยไห้
อ๋อสมพ่อเลยไหม
มันแซ่บ
ปาด
มัน มันติดเนื้อ
หอมตุยๆมา
อืมครับมันติดที่มัน
เดี๋ยวยุสิ่งหนึ่งพอดีว่ะ ปาดสิหมองเงทุกคน ใส่นี่เลย คนทางบ้านเขาเจอ แก้วห้องเหมือนได้ที่นี่อาจารย์
โอ้เจ้าแซ่บเนาะ
เหมือนก่อนเหมือนก่อนเวลาโอ้อันนี้ก็หอมเลยที่นี่ นี่นี่นี่หมู หมูเพียหอมแล้ว
โอเค
อืม พูดไอ้น้องไล่
ไอ้อะซิมนะ
นี่ครับเสือห้องไห้ลองชิมมึง
นี่ ใส่บุดุน เดี๋ยวถาพักมา
นี่ชิมเสือห้องไห้บ้างครับ
ใส่ลงข้าวเดียว หั่นหอมซะอีก
อืม หอม
หอมแดงหั่นซะอีก
หอมกรุบ
เออเนื้อลงข้าวเดียวเนื้อลงโดนมันหยาบ
ยอด
ล้นแป๊บเดียวดิ
อืม
ชิมมันเทน่าทุกคน มันเทน่าครับ แต่ว่าถ้าคนอีสานบ้านเฮานี่ไปแค่เทน่าเลยแต่คนในกรุงเทพอาจจะเป็นคันแท้หนา อีหลีเสียงไห้แซ่บอีหลี
อืม
อีหลี
เนื้อครับมันมันติดกันมากซอยมันมันแข็งแบบ นี่
ลูกน้องไหลเลยเลยคุณนะ อยากออกกล้องพร้อมได้เลย คุณนะ อยากออกกล้องเลยหิวเนี่ย เพิ่มความขมจังหน่อยครับ
รสชาติรสชาติ
เนี่ยผมรสชาติ นัว นะครับ เสือเดียวหั่นติดเนื้ออย่างนิดนึง แล้วก็มันน้อยนึง
มันจวด
งานจวดดีๆข้ามโอ พะโล้ครับ โอ้
เกือบกิน
หมูเพียครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับอูเพีย อูเพียน้องลายน้องน้องต้องใช้คำว่าน้องเนี่ยใช่ไหม
น่อง
น่องน่อง
น้องบ่ ขอคำโอดีกว่า อือสุดยอดทุกคนโอะมากตอนนี้ นี่ครับโอเพียน้องไล่แซ่บๆครับผม อืม สุดยอดกินจนไก่ห้องไก่ขันอ่ะ <laughs> มันนี่ก็คือจันทนาการตอนดึกๆครับผมบรรยากาศตอนดึกๆเนาะ เดี๋ยวผู้ใดเห็นไอ้นี่ชูชีนี่ <laughs> ไปรับผิดชอบ
กิน
ซูชิ
คือชีกันแท้หน้าเนาะ
เออ มา
ที่เสื้อของไห้เนาะ
เดี๋ยวลองมึงวะอยากคู่กันเด้อ ขอขอแบบขอแบบเอาน้ำจิ้มนะร้านนี้นะ
ตลาด
เออ นี่ซูชิครับผม โอ้โหมัน เออส้มเข่ากันแห้งว่ะ ขอหยาดเด้อนิดนึงนิดนึง
น้ำตาตี
คำตาตีดิตาตีดิเขาบอกไงเนาะ
อย่าฟังมันค่ำทำไม
ฮะ
อย่าฟังมันค่ำทำไม
อีหลี
แล้วเห็นมากกินหนึ่งสั่นแล้วเนาะ
อ๋อ ไหนๆก็จัดให้แล้วเราจัดเลย ซูชิ เอา
โอ้ยเจ้าพ่อไอ้ที
มา <laughs> อีหลี
อันตะเหลือกอยู่
บางทีนะเท่าหัวคนเนี่ยนะครับคำนี้เท่าซ้ำหัวคนเนี่ย
เอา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 กินไปก่อนกินไปก่อนเดี๋ยวเอาผักปุ่มปุ่มไปตั้งที่หลังผักกันนะ
อันนี้ซูชินะครับ อีหลีเหรอ
ไหวป่าวะไหวป่ะไหวป่ะเนี่ย
ไหว
เอาลองมา
อืม
แต่ถึงรสชาติข้าวเหนียว ข้าวเหนียวหวานหวานเนื้อหวานหวาน แก้วขมขม พริกเผ็ดเผ็ดโอ้ย คือคือคือ
อืม
มันบ่หลายครับ เช่นว่า ละลายแล้ว
ก็แซ่แล้วนี่ละลายหมดแล้ว
มองละลายเลยเหรอ ครับ
อืมโอ้ตัวนี้แน่นอน
ยูทูบเบอร์
แม่น
อยากจะอายอยู่เลย
โอ้ยใหญ่ยังเนาะใหญ่
มา
ฟังดิ
มาอยากอายก็ได้
ไม่ต้องกินไม่ต้องกินไม่ต้องกินไอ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 
อยากจากหลายคน ฮะ
ไม่ต้องกินไอ
อายจังหน่อยนะมาทุบแสบครับ
แซ่บแซ่บกินแล้วเนาะ
มันดีว่ะกึดกึดเกลือ นี่นะ
กินมันนี่นะ
เกลือไหม
สุดยอด
มันกิน
ยอดเสือ
เจ้าหมดป่ะเจ้าแสบป่ะ
มันผักใช่ป่ะ ตามตามที่ชอบผักอ่ะ
อืมรสใส่วันทุกคน
ผักตลาดสดๆถูกๆเนาะ
เสือหอยกับใส่วันเข้ากันไล่ นี่ แซ่บๆจัดไปครับโอ้โอ้ อือ
นี่ผัก
<laughs>
นี่ผักต่อเลยแซ่บ คอยอยู่คุยว่ามันนี่ ปั๊บ คุยแล้วว่าแล้วแล้วตุ่ม
ตุ่มพร้อม
ตุ่มเนี่ยไปเด้ ตุ่มปั๊บ
นี่คือยังงงอยู่
ตุ่มแล้วคิดว่ามัน
โอ้ยก็ตื่นแต่สองโมง
มันบ่พอเกี่ยวกับ
แกส่งหนูไปโรงเรียน
มาตื้มอีกเที่ยนึงปั๊บ
เออ
นะ
วันเสาร์
มั่วมันนี่
คือว่า
หนึ่งกึ๊บ
ไม่เห็นมันกินเลยวะ
ดูเขาเล่นไหม
ห้ามแข่ง
ฮะ
ดูแล้วลิ้นดูมือกับว่าดูนิ้วโป้
เล่นโดนมัน
เออ
ไอ้พวก
อันตรายเลย พอดีเลยเรือซีนหนึ่งครับ เดี๋ยวสิไอ้เขากินกับอันนั้นนะ
อืม
แบบว่า ไอ้ใส่ขี้เพี้ยเนาะ ใส่สดๆเลยทุกคนเนี่ย
ควรควรควรกี่เพี้ยป่ะ
เขาเรียกว่าควันเนาะ
ควรกี่เพี้ยตัวใส่แล้ว
เออ นั่นแหละ
ไม่ว่าควรควรบีเด้ มันก็จะควรคือกันตัว
เออควันบีอันเดียวกันเนี่ยนี่ โอ้ ซอยเนี่ย
อืม ไม่ได้พักแล้ว
เดี๋ยวซอยดีขึ้นวะเนี่ย
ที่เฮียที่เฮียเออเออ
เออ เดี๋ยวนี่สิ
เอา
เอียงนั่น
ใส่ผักอีกเนาะ
โอ้ย
ซูชิ
โอเค
สูสีบานเท่าเนาะ มาสู่ตายเถอะเนี่ยแซ่บทุกคน จัดไปคำโอ อืม
เอาพี่มาเบิ่งนะ พี่มาเบิ่งยังไม่ตาม เฮ็ดนิดหน่อยก็ได้
ซีซัดแบบ
อีเดียวกันเอ็นนี่เดียว
เผ็ดแซ่บมากเลยทุกคนอร่อยมาก
อีเดียวทำสิบสอง
ครับบรรยากาศดึกๆตอนนี้ก็ ตีสี่ครับผมไม่ได้ตัวรอดเลยนี่อีหลี อีกสิบนาทีตีสี่ ก่อนไปคลิป
เสี่ยวให้
แม่งจัดเสือจังหน่อยหนึ่งก่อนไปคลิป มาครับแซ่บๆกันครับผม มาครับแซ่บๆน้องกันก่อนไปคลิปขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมจนจบคลิปครับผม ฝากนิดนึงครับผมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจหน่อยนะครับไปครับขอบคุณครับ อืม เรามีเมนูเด็ดกินกันยาวๆนะครับผมเนี่ยย่างเสือร้องไห้ครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งกัน <laughs> หนาวน้ำมูกไหล